สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
กินส้มตำค่ะ
ชวนเพื่อนๆกินหน่อยครับ
มาค่ะมากินส้มตำค่ะอร่อยมากเลย
นี่ครับอันนั้นอะไรครับเนี่ยกินยังไงครับเนี่ย ลองบอกหน่อยครับกินยังไงครับใส่อะไรไปอยู่ครับนะ
ขนมจีนค่ะ
อ๋อขนมจีนนะครับ
ใช่ค่ะ
ผักเยอะมากเลยครับผม
หึ
ผักเยอะมากเลยครับ ฟังครับ ASMR ครับฟังครับ ASMR ครับ กรวบกรวบกรวบโอ้โห
ไม่มีแล้วลูก
เป็นไงมั่ง
ล้ำขนาดเลยเจ้า
นะลำขนาดด้วยนะ
อายกล้องเลย
มับเข้าไปครับ จอดนี่ผักตามไปครับ ดู กวบ สุดยอด
ขอขนมจีนบ้างครับ
นะขอเหรอไหนดูหน่อย ดูคนนี้ครับคนนี้ครับ คนนี้เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับผม โอ้ย ดูฟังเสียง ASMR ครับฟังเสียงแตงกวาครับ ASMR
จะไม่เอาให้มันเผ็ดแล้วนะ
ASMR ฟังเสียงครับ โอ้ดังควบควบเลยครับผม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
พี่ย่าไปลงนะ
ดูท่าเลยยังไม่อิ่มเลยครับเนี่ย
พี่ห้ามเอาไปลงนะ
โอเคครับ งั้นบ๊ายบายท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ ขออนุญาตเดินเยอะนะครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์เยอะๆเลย กดเยอะๆนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอให้ถึง900ไลค์
โอ้
บ๊ายบาย